ทุกอย่าง ขมอำลำ ร้านเนื้อเพิ่นสดตลอดครับไม่ว่าเพิ่นฆ่ากลางเว็นครับผม เที่ยงนี่เด็ดสุดเต้นตึกๆครับผมเมืองใหม่บัวแค เมืองโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับร้านลมขันไป
ใส่ละตับใส่ละตับ
เอาให้เรา
เออนี่มายำแม่ค่ะคนสวยครับผม
สวัสดีครับผม มากินของกันครับข้าวเที่ยงครับผม โอ้ฮ้อนซะเหลือเกินเลย
แม่แจ้ง
ฮ้อนซะเหลือเกิน เด็ดๆครับ ซอยจุซอยจุเนื้อสดๆ แจ่วเพียผม
เยอะๆผม
อร่อย
ผัก
เกลือก็แซ่บ นี่ได้ ลูกชายมานั่งนำครับ มาเขากล้องปะ บ่เขา
เป็นปะปะเขา
ตับครับ ตับใส่ครับ30 กีบครับ
ไอ
พริกหวาน เต็มปากเลยอ่ะ มาถาม
ปากคือใจ เป็นปากอะไร
แบบนี้ ครับ สดเลยครับผม อ๋อ ปิ้งทาน
ไปเบิ่งพ่อใหญ่แจ้ง พ่อใหญ่พี่ พ่อใหญ่พี่
ครับ ปิดเขาไปเขา เขาออกไปเราปิดเขาได้ลูกแล้ว ตับสดๆครับ ตอนใหญ่หน่อย มาถาม ค่อยๆย่างลูก ค่อยๆย่างครับมันจะตกครับ ครับ ครับต้องคุยครับ เมืองใหม่บัวแท้อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับร้านลมขามเนื้อสดใหม่ทุกมื้อครับผม ยามเที่ยงนี่แซ่บ มาฐานแห้งแซ่บ
มาฐาน บอ
เนื้อสดครับ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าปิดประตู
ครับ ไปลูก
ประตู
ครับ มะเขือเปราะ จนเลือด คุยหลับก่อน ลาบก้อย จับเพื่อนรังเลยครับ ผมก็ว่าลาบก้อยเนี่ยนะครับ ห้าถาม เป็นว่าในกระซังหวนเถอะลาบก้อย จังไหนจังไหนว่าลาบจังไหนว่าก้อยเอาก็ใส่กันเลยครับลาบก้อย ซอยจุนี่คันแท้นะ ครับ เนื้อสด ครับ มาตรฐานแซ่บแห้งแซ่บหลาย เอาไป ครับ ทุกอย่าง ขมอำลำ ร้านเนื้อเพิ่นสดตลอดครับไม่ว่าเพิ่นขากลางเว้นครับผมเที่ยงนี่เด็ดสุดเต้นตึ๊กตึ๊กครับผมเมืองใหม่บัวแท้ เมืองโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับร้านลมขามไป มาถาม ขี้ริ้ว ขี้ริ้วใส่กับเนื้อ กุยเจียว เนื้อแตกเนื้อสัตว์ครับ กรอบพิทา แซ่บหลายครับ มาตรฐานแฮงแซ่บ ฟิน ฟินครับ ชื่นใจ แมงวัน มาครับ สบาย รสเด็ดเฮ็ดเองแซ่บ ต้องดูต้องเซ็ต มาตรฐานครับใช่ไหม แจ่ ใช่มันจะเปียกมั้ง ยอดครับ แซ่บ จำเจียว ที่หนึ่งเลย สุดๆ มาหาครับครับ อร่อยเลย อืม อืม เออ อืม ผมครับ อันที่สองมีอยู่ มาทานครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้น้ำเนยนะครับเด้อคลิปเล็กๆน้อยๆครับผมสวัสดีครับ